พี่น้อง มื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็มาเข้าป่าเก็บเห็ดคือเก่าล่ะจ้า มื้อนี้ก็ได้ เข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วนะคะ เอ้า บ่แม่นสิพ้อละติพี่น้อง แม่นเห็ดบ่นี่แดงๆ นี่ มันข่อยสิพ้อเห็ดละติพี่น้อง ได้เห็ดแดงดอกหนึ่งพี่น้อง หาเบิ่งต่ออีกกันพี่น้อง หาดูอีกจักหน่อยเลย เห็นเห็ดดอกเดียวเพิ่งมา ว้าย พี่น้อง พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้ว หมาน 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 พี่น้อง หมาน หมาน โอ้ พ้ออีกแล้วพี่น้อง เห็ดแดง เห็ดแดงหรือว่าเห็ดน้ำหมากพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง คือพ้อเอา พ้อเอาแต่พี่น้อง เห็นอีกแล้วพี่น้อง ได้อีกแล้ว พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว โอ้ย บ่แม่นข่อยสิได้เห็ดอยู่ติพี่น้อง คือเห็นดูแท้พี่น้อง คือพ้อสีดุๆ จักหน่อย พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้วนะคะ อ้าว มื้อนี้มีแต่เห็ดแดงพี่น้อง แต่ว่าก็เฒ่าแล้วพี่น้อง แต่ว่าเฒ่าส่ำนี้ก็พอแกงได้คือเก่าพี่น้อง เฒ่าหนุ่มก็เอาหมดละพี่น้อง ว่าแต่เป็นคำว่าเห็ด น้อยๆ ใหญ่ๆ หนุ่มๆ เฒ่าๆ อ่อนๆ เอาหมดละพี่น้อง ขอให้เจอเอาหมดเลยนะคะ พี่น้อง มีแต่ป่าหวาย ข่อยก็บ่เข้าไปคือกันล่ะ หม่องป่าหวาย ข่อยก็ไปหาหม่องเป็นแปนคือเก่าล่ะพี่น้อง หม่องใดฮกข่อยก็บ่เข้าไปดอก ข่อยก็หาแต่หม่องเป็นแปนเด้อจ้า หม่องใดฮกๆ ข่อยก็บ่กล้าเข้าไป อ้าว เห็นอีกแล้ว เจอแล้วหนึ่งแต้ม ดอกน้อยๆ ก็เอาคือเก่าเด้พี่น้อง ขอแต่ให้เจอ อ้าว พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้ว เป็นบ่สีแดงข่อยเลยสิบ่เห็นเด้พี่น้อง โชคดีเพิ่นเป็นสีแดง คันเป็นสีเห็ดถ่านข่อยยังสิบ่พ้อเด้อ ป๊าด หัวปวกพี่น้อง หัวปวกเอาไปให้นกให้อึ่ง ให้กบให้เขียดก็ดี โอ้ย เพิ่นเป็นดอกหนึ่งพี่น้อง ข้างในแท้ เออ สีแดงมันก็เหลียวเห็นไกลอยู่พี่น้องเอ้ย ดอกน้อยๆ ก็เอาคือเก่าเด้อ แต่ดอกน้อยๆ ก็เอาคือเก่า แสดงว่ามื้อนี้มีแต่เห็ดสีแดงพี่น้อง ดอกน้อยๆ ก็เอาคือเก่าเด้อจ้า ขอแต่ให้ได้เจอ ดอกน้อยๆ แน่ๆ เอาหมดเลยนะคะ นี่มันอีหยังซั่นนี่ คือเป็นสีบ่แดงน้อนี่เนาะ เห็ดอิหยังน้อนี่ เจ้าว่าเห็ดอิหยังพี่น้อง เอาไว้ก่อน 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 ไม่ว่าจะเป็นสีไหนก็เอาไว้ก่อน เจออีกแล้วหนึ่งแต้ม เอ้า เห็ดเป็นหยังคือมีแต่ดอกน้อยๆ พี่น้อง อ๋อ มีแต่เห็ดดอกน้อยๆ ดอกน้อยๆ แน่ๆ ดอกน้อยๆ แน่ๆ คนดอกใหญ่คนเอาหมดติ ข่อยมารุ่นหมู่บอก ข่อยเลยเห็นแต่ดอกน้อยๆ ติพี่น้อง ข้อยละย่างหาแต่หม้องเป็นเปียน หม้องใดหกหกข้อยก็บ่ไปหาข้อยก็เลยได้แต่ดอกน้อยๆพี่น้อง เอ้ยยายปัดได้หลายไป ฮะ ใส่ดูเอามาเบิ่งแหน่ ยายรัดหัวตะมาโอ้โอ้พอแล้วพอแล้วดอกนึงแล้ว เอ้ยพอแล้วหนึ่งดอกอีกแล้ว แต่ดอกว่าไอ้ ใบแห้งก็บ่ได้ ใบแรงก็ไม่ได้นะคะ ดอกนี้คือดอกน้อยคักแต่พี่น้องเอ้ย <laughs> ดอกน้อยๆข้อยก็ยังเหลียวเห็นอยู่ โธ่กันเม็ดดุมนี่ก็พี่น้อง น้อยน้อยๆแน่ๆเอาหมดแล้วข้อย อ๋อนี่เด้พ้ออีกแล้วพี่น้องพ้ออีกแล้ว ดอกใหญ่ของ ห้อยอิหยังกินหมดแล้ว น้อยๆแน่ๆก็เห็นนี่พี่น้องข้อย ดอกน้อยๆก็เห็น มีแต่ดอกน้อยๆ ยายปัดจะได้หลายไปยายปัด ได้ดูข่อยเบิ่งดู โอ้โหได้แล้วหนึ่งแกง หาเก็บเห็ด <laughs> เออได้อีกแล้วบ่ยายปัดได้ดูเฮ็ดจั่งใดอยู่ ได้เด้อ
เห็นท่านเห็น
เฮ็ดเห็นหนึ่งวันเฮ็ดเอาเห็ด
เห็นห้องเป็นเห็ดเอาละว่าแม่น
เห็นห้อยคนเฮ็ดเอาบ่ มีแต่เห็ดแดง เห็ดดอกน้อยๆยายปัดดอกเห็ดอันนี้มันเห็ดแนวกินบ่แต่
เห็ดแก้วขาวกัน เจ้าอยู่ไส
บ่นี่แหมนี่แหม
เออคืออันเดียวกันล่ะ
มันคือว่าเป็นสีขาว
เออน้องก็ออกเห็ดกอเหลียงอยู่นี่ก็มีนี่
เห็ดกอเหลียงบ่
นี่ได้เขาได้อยู่ดอกนี้ เป็นเห็ดกอเหลืองกับเห็ดกอ
เห็ดสีแดงกับเห็ดสีเหลืองบ่
เจ้ามาเอาอันนี้ มาเอากันเนาะ
โอ้ยหม่องสิแปลนดีหม่องสิเป็นตา
เก็บเอางามๆเป็น
เก็บอยู่ ว้ายอันนี้เดี๋ยวไปแดงจึ่งครึ่งเลยคืองามแต่คืออยู่หม่องงามคักแต่อันนี้ พี่น้องคืองามคักแต่พี่น้องดอกนี่พี่น้องเอ้ย ดอกจั่งซี้ก็งามบ่น้อยบ่ใหญ่กำพอดีบ่เฒ่าบ่หนุ่ม พอดีอ้อๆเลยนะคะ